ต้นไหนครับ
ครับเสือสวนหาปีกไม้ครับ
วันนี้ชกพิกัด
ไม่แน่ใจครับมา
อ่าแต่เราก็ทำมานิดนึงเนาะเพราะเราซ้อมอยู่ไหนครับ
ครับ สวนอาหารปีกไม้ครับ
ผู้บังคับซ้อมมีใครบ้าง
มีกำไรอยู่แล้วก็พี่ๆในค่ายครับ
ครับวันนี้เราเจอกับใครครับ
ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันก็เลยน้ำหนักมาสบายนิดนึง
ครับ ครับ
แล้วเราได้ซ้อมมารวมๆกี่วัน
ก็สองอาทิตย์กว่าครับ
เราซ้อมอยู่ที่
สวนอาหารปีกไม้ครับ
นะครับก็ซ้อมตอนนี้มีใครบ้าง
ก็มีกำไรหยกกำมะทองพี่ๆในค่ายช่วยกันครับ
อ่าไฟล์นี้คุมมาประมาณกี่โลละ
ก็โลสองโลครับนิดๆครับ
เราก็ไม่ได้คุมเยอะนะล่าสุดชกที่ไหนมา
ครับ อตกครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะน็อกครับ
เอ่อก็ต่อเนื่องเลยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ สิบห้าปีครับ
คนจังหวัด
สมุทรสาครครับ
ปล่อยๆประมาณ
ห้าสิบเจ็ดครึ่งครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบห้า
เราชกมวยรวมๆเท่าไหร่ละ
ก็ประมาณห้าสิบกว่าไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากช่วยเชียร์ด้วยครับ เสือสวนหาปีกไม้ครับ
ครับผมต้นไหนครับ
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมจากนรงค์เล็ก ส.สุนาลัยครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบสามยี่สิบสี่เนี่ยก็คือปล่อยๆมาเลย
เท่าไหร่ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ครับ ครับ
นะ เพราะว่าเราก็มาแทนนะ
ครับ
รู้ตัววันไหนนี่
เมื่อวานครับ
เมื่อวานเลย แล้วเราได้ซ้อมอยู่ไหม
ซ้อมครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหน
อยู่มหาสารคามครับ
ค่าย
ศิษย์ทองปอนด์
สิทธิ์ทองปอนนะกูว่ามือซ้อมมีใครบ้างอยู่นู่น
มีฉัตรชัยเล็ก แล้วก็เรือนเพชรเล็ก
อ่า แล้วเรามีรายการล่วงหน้าหรือยัง
ยังครับ แต่ซ้อมรอไว้ตลอดครับ
ก็ ก็ซ้อมอยู่แล้วตั้งแต่ปีใหม่เลยเนาะ
ครับตั้งแต่
นะแล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลย
ตั้งแต่ยี่สิบสามแล้ว
อ่าตั้งตั้งแต่ก่อนปีใหม่อีก
ถอน ครับ
นะก็ขยับก็ได้ซ้อมทำร่างกายมา
ครับ
ก็เกือบเดือนเลยเนาะ
ก็ต่อยขยับแถวภูธรบ้าง
อ๋อได้เคลื่อนไหวภูทรบ้างนะครับ
ครับ
ก็ปล่อยปล่อยต่อยเลยเนาะ
ครับ
แล้ววันนี้ก็ปล่อยเหมือนกัน
ครับ
มาต่อยที่นี่เคยเจอไหม
เคยดูเทปอยู่
เอ่ออ่ะเหยียบเหยียบมานี่หน่อยเหยียบมานี่หน่อยเคยดูมาแล้ว
ครับ
นะเห็นฟอร์มเขามีไงบ้างดูมา
ก็น่าจะฝีมือเขามั้ง
เออ เราวางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ตามสไตล์แล้วครับบู๊
ตามสไตล์เราบู๊เหมือนเดิม
ครับ
นะครับผมน้ำหนักนี้ได้คุมมาไหม
ไม่ได้คุม
ก็เดินทางมาเลยเนาะเอาเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ยี่สิบสี่ครับ
คนจังหวัด
สุโขทัยครับ
ไปปล่อยประมาณ
ห้าสิบห้า
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยหมัดเตะขาครับ
ซ้ายที่ขวา
ขวา
สูงร้อย
ร้อยหกสิบสาม
เราชกไปรวมๆเท่าไหร่ครับ
ก็เกือบร้อยครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย
ครับ ก็ฝากพี่น้องชาวสุโขทัยช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ครับผม
เต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ